สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับให้ความสำคัญกับการนำพลังงานสะอาดมาใช้นะครับตามเป้าหมายการปล่อยปริมาณก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ขององค์กร ผ่านความร่วมมือนะครับกับบริษัทมิตรผลไบโอพาวเวอร์จำกัดครับ
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ แสวงหาโอกาสร่วมกันในการจัดหาพลังงาน Renewable Energy ผ่านระบบโครงข่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กับนายบันเทิง ว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการบริษัท และประธานกรรมการบริหารกลุ่มมิตรผล สำหรับความร่วมมือการแสวงหาโอกาสในการจัดหาพลังงาน Renewable Energy ผ่านระบบโครงข่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้า จะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ต้องการซื้อขายพลังงานสะอาดในประเทศไทย ให้มีช่องทางการเข้าถึงบริการทางด้านพลังงานของผู้ใช้ไฟฟ้า รวมถึงลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการด้านพลังงาน ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจขององค์กร คือจัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นจากการซื้อขายพลังงานสะอาด ที่จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้องค์กรสามารถบรรลุเป้าหมาย Carbon Neutrality ปี สองพันห้าสิบ และ Net Zero Emission ภายในปี สองพันหกสิบห้า สำหรับกลุ่มมิตรผลได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมีเป้าหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือว่า Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ผ่าน หก แนวทางการดำเนินงานที่สำคัญอาทิ การทำเกษตรสมัยใหม่ ตัดอ้อยสด ลดการเผาที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และปัญหาการเกิดไฟไหม้บริเวณใกล้กับสายส่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมถึงการผลิตและใช้พลังงานทดแทนในกระบวนการผลิตที่จะช่วยให้เกิดการใช้พลังงานทดแทนจากวัสดุในภาคการเกษตรของไทย เพิ่มโอกาสการใช้พลังงานทดแทนในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจควบคู่กับการสร้างความยั่งยืน
ความร่วมมือครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับที่จะเป็นการช่วยยกระดับนะครับให้ทุกภาคส่วนนั้นสามารถเข้าถึงนะครับและก็สามารถใช้พลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่หมุนเวียนผลิตได้ภายในประเทศของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างการเปลี่ยนแปลงครับลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาวะวิกฤตโลกร้อนได้ในอนาคตครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ